ก่อนรับชมคลิปนี้ครับ ฝากติดตามทรัพย์ดีๆได้ที่ ช่องทาง Facebook ทรัพย์เพื่อการลงทุน IQI และติดฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง SKY View Property by IQI ในส่วนของช่องทาง YouTube
หัวหิน เมืองตากอากาศขึ้นชื่อของไทย ด้วยภูมิประเทศที่โดดเด่น ด้านหน้าติดทะเล ด้านหลังเป็นภูเขาหินปูน ทำให้เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องอากาศดี
หัวหินเป็นแหล่งท่องเที่ยว ยอดฮิตสำหรับทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศครับ เนื่องด้วย มีชายทะเลที่กว้าง ชายหาดที่ยาวตลอดแนวตัวเมือง บรรยากาศของเมืองหัวหินเนี่ย เป็นบรรยากาศของเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวดั้งเดิม มันก็จะมีความ ร่วมสมัย ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยมีร้านอาหาร มีร้านค้าต่างๆเข้ามาบริการนักท่องเที่ยว มากขึ้น ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างความใหม่และความเอ่อความสะดวกสบายกับความขลัง ท่องเที่ยว สามารถสัมผัสได้ทั้งสองรสชาติ หัวหินจึงไม่เคยเงียบเหงาครับ วันนี้ SKY View Property by IQI พามาชมบ้านซึ่ง อยู่ในทำเลที่ เรียกว่ารับลมครับ เป็นบ้านที่ขนาดกำลังดีใช้เป็นบ้านพักตากอากาศ หรือแม้กระทั่งจะใช้เป็นบ้านที่ปักหลักอยู่อาศัยในระยะยาว เพื่อที่ จะได้มีความสุขกับ ธรรมชาติของหัวหิน รายละเอียดของทรัพย์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ด้วยชัยภูมิของอำเภอหัวหิน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นชายหาดทอดยาวไป แล้วก็มีตัวเมืองก็จะเป็นที่ราบ ที่เป็นร้านค้าร้านรวงต่างๆ อยู่สองข้างทางถนนเพชรเกษม ด้านหลังตัวเมืองก็จะเป็นเนินเขาขึ้นมานะครับ เมืองหัวหินถึงน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นเมืองที่ หน้าหันหน้าสู่น้ำแล้วก็ด้านหลังมีภูเขาพิง บ้านหลังนี้อยู่บนเนินเขานี้แหละครับ เรียกว่า ห่างจากถนนเพชรเกษมเนี่ยมาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสามกิโลครึ่ง สามารถเข้าจากถนนเพชรเกษมได้ที่ซอยหัวหินห้าสิบหก แล้วก็ซอยหัวหินสิบ เข้ามาประมาณสามกิโลครึ่งครับ อยู่เป็นทางขึ้นเขา เรียกว่าทางไปวัดสมอพง ความรู้สึกที่ถ้าท่าน ขับตามทางเข้ามาก็จะเป็นความรู้สึกที่ว่าขับขึ้นเนินไปเรื่อยๆ แล้วตัวเมืองเขาก็จะเราก็จะมองเห็นตัวเมืองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นชัยภูมิที่ตั้งของบ้านหลังนี้ดีเลยครับ ชื่อหมู่บ้านทิพวรรณห้า เป็นบรรยากาศบ้านรุ่นใหม่ มีการจัดระเบียบ แบบหมู่บ้านจัดสรรรุ่นใหม่ครับ มีสระว่ายน้ำ มีรอปอภอมีกล้องวงจรปิด อยู่ซอยแรกของหมู่บ้านเลย เดินออกไปป้อมยามนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเมตร ในรายละเอียดของตัวบ้านไปดูกับผมเลยครับ
แบบบ้านเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตร สีขาวโดดเด่นเลยครับ บรรยากาศโดยรอบบ้านจัดแต่งเป็นสนามหญ้า พื้นที่รวมทั้งหมด เก้าสิบ ตารางวา ประดับด้วยพันไม้หลากหลายชนิด เน้นที่มีรูปฟอร์มทรงต้นสวยงาม เสริมความสง่าให้กับตัวบ้าน แถมยังดูแลง่ายด้วยครับ สำหรับด้านข้างก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สันทนาการใช้นั่งเล่นจัดงานปาร์ตี้จัดกิจกรรมของสมาชิกได้ครับ เมื่อเดินเข้าบ้านก็จะพบกับส่วน Living Room มีพื้นที่โซฟานั่งเล่น เน้นความสบายและเพื่อการพักผ่อน ต่อเชื่อมกับส่วนรับประทานอาหาร สไตล์การตกแต่งก็จะเน้นสีครีม ตัดกับสีประตูไม้ รับกับ ชุดทานข้าว ตรงส่วนนี้คือจุดรวมของบ้าน ต่อเชื่อมเข้าสู่พื้นที่เตรียมอาหาร ครัวนี้ตกแต่ง built-in ไว้เต็มรูปแบบเลยครับ มีตู้เก็บของ ให้เก็บอุปกรณ์ถ้วยชามต่างๆมากมาย top เป็น หินแกรนิต อย่างดีทำความสะอาดง่าย ด้านหลังของครัวยังจัดเตรียมเป็นลานซักล้างกว้างขวางมาก มาชมบรรยากาศห้องนอนทั้งสามห้องสามสไตล์กันครับ ห้องน้ำโทนสีขาว แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ พร้อมมีเครื่องทำน้ำอุ่น เราเดินจากบ้านไปสระว่ายน้ำเพียงแค่ เจ็ดสิบ เมตร สบายมากๆเลยครับ เหมือนมีสระส่วนตัวอยู่กับบ้าน เป็นอย่างไรบ้างครับ บ้านสวยสไตล์รีสอร์ท ตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่มีความปลอดภัยสูง และยังตั้งอยู่ในซอยที่ด้านหน้าไม่ชนกับบ้านหลังอื่น มีความเป็นส่วนตัวมาก ใกล้กับสระว่ายน้ำ สามารถไปใช้บริการได้ตลอดเวลา ในเมืองตากอากาศที่ขึ้นชื่ออย่างหัวหิน เหมาะที่จะเป็นบ้านพักผ่อนเลยครับ เสนอขายในราคา สามล้านแปดแสนบาท หากทุกท่านสนใจ ติดต่อโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า หก ห้า ห้า เจอกันในคลิปหน้าครับ